ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับชมพระต่อนะครับต่อจากเมื่อวานนะเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นนทบุรีนะครับพระมาสี่องค์ อ่าล่าสุดก็ปิดไป สามองค์นะครับ อ่ารวมองค์นี้ด้วยนะครับองค์นี้ล่าสุดนะครับ องค์นี้ไป ชลบุรีนะครับชลบุรีชลบุรีนะครับ ชลบุรีมีปิดตาชื่อดังอยู่นะ อ่าแต่ เอฟ ซี นี่ ขอหลวงปู่เอี่ยมไปก่อนนะครับ <laughs> ขอ ขอนำหลวงปู่เอี่ยมไป องค์นี้หลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ชลูดนะครับ ผมได้มาเมื่อวานนี้ครับแล้วก็ลงให้ชมเมื่อวานนี้นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระที่ลงรักแล้วก็มีปิดทองด้วยนะครับนะ อันนี้คือ ปิดไปล่าสุดนะครับ เดี๋ยวนี้ผมลงแบ่งปันด้วยครับ ลงแบ่งปัน สี่องค์เมื่อวานครับที่ยังไม่ได้ปิดนะ อันนี้อันอันนี้ปิดล่าสุดนะครับขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ไปพร้อมกรอบเดิมนะครับผมผมส่งให้พร้อมกรอบเดิมแล้วก็เมื่อวานที่ปิดไป ก็ขอส่งเป็นพรุ่งนี้นะครับส่งเป็นพรุ่งนี้วัน อังอ่าวันวันพุธวันพุธนะครับผมส่งวันพุธ อ่าองค์องค์นี้ครับอีกองค์หนึ่งที่ยังไม่ถูกปิดนะครับ ก็นำมาลงแบ่งปันวันนี้นะครับ อ่ะประมูลครับรายละเอียดอยู่หน้าโพสต์เลยนะครับ ราคาเริ่มลองดูก่อนครับว่าจะเผื่อ เอฟ ซี ไปเจอครับ ราคาผมเปิดไว้ไม่ได้แพงครับผมเปิดไว้ไม่ได้แพงนะ องค์นี้นะครับ เนื้อ ว่านสบู่เลือดนะครับเนื้อเดียวกันกับที่นำไปกดพิมพ์ หลวงปู่ทวด นะครับ ดูผิวเนื้อนิดนึงครับไปพร้อมกรอบเลสนะครับ ราคาเริ่มอยู่หน้าโพสต์ อลองดูนะครับ องค์นี้สภาพเนี่ยมีด้านหน้าใช้มานิดนึงครับเหงื่อ เข้าแล้วก็ผิวนี้จะ ช้ำๆนะครับผิวจะช้ำๆ นี่นะครับ ยอดขุนพลนะครับยอดขุนพล เอกลักษณ์เลยองค์นี้ก็ผิวตรงที่โนนสูงนี่จะออกแบบ ออกแบบแดงเลยเนาะพี่เนาะ มองเห็นไหม ออกแบบออกแบบแดงๆนะครับ แต่พื้นผิวเนี่ยเห็นไหมครับ ออกชมพูชมพู เห็นไหมครับพื้นผิวออกชมพูชมพูนะครับ มี ทองคำเปลวด้วยนะครับมีทองคำเปลวด้วย ถ้าไม่มีปิดด่วนนะครับจะปิดช่วงเวลา สามทุ่มห้านาทีถึง สามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งนะครับราคานี้ ที่ผมปิดด่วนไม่มีค่าจัดส่งนะครับราคาเปิดก็เช่นกัน ไม่มีบวกค่าจัดส่งนะครับ กรอบเลทก็ไม่มีบวกครับอ่า หลายๆท่านสอบถามมาปิดด่วนไปแล้วสอบถามว่ามีค่าจัดส่งมีค่ากรอบเพิ่มไหมไม่ครับราคานี้รวมหมดแล้วครับโอเคนะครับ พระหลักร้อย นะครับพระหลักร้อย ถ้ายังไม่มี นะครับถ้ายังไม่มี เอาไว้เป็นตัวอย่าง นะครับ วัดปราสาทปีศูนย์หก มีเนื้อหาที่ พระต่างวัดทำมา คล้ายนะมีเนื้อหาพระต่างวัดที่ทำมาคล้ายนะครับอยู่สองวัดนะดูดีๆนะครับตีเข้าวัดปราสาททั้งหมดไม่ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ผมเปิดพระของ เอฟ ซี กำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวผมยก มุมมุมกว้างนิดนึงครับ เอฟ ซี กำแพงเพชร มีพระมานี่ครับ ด้านบน สมเด็จเจ็ดองค์ด้านล่างอีกหนึ่งองค์เป็นแปดนะครับหลวงพ่อเงินสององค์ ชุดนี้ผมดูคร่าวๆแล้วครับ เอฟ ซี ลองไปดูตามนะ อ่า เอฟ ซี ลองดูตามนะครับผมเริ่มองค์แรกเลย อันนี้คือเผื่อ ศึกษาแล้วก็เผื่อในการเช่าหาครับ ผมส่องให้ดูด้วยครับผมส่องให้ดูด้วย อ่ะก่อนส่องเนาะอย่างที่บอกนะครับก่อนส่องผมจะให้ เอฟ ซี ดู ธรรมชาติขององค์พระก่อน เป็นไงครับ ผิดเนื้อนะครับ ผิดเนื้อขอส่องด้วยนะ ขอส่องพระผิดเนื้อด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ โอเคอันนี้นะเนื้อไม่ใช่ครับ ไปองค์ที่สองนะครับฐานคู่อ่านี่ครับ ฐานคู่นะครับ ดูดีนะครับ คุ้นไหมครับคุ้นไหมอันนี้ก็เช่นกันครับ อันนี้ก็ผิดเนื้อเหมือนกันครับ อ่าแต่อันนี้เหมือนจะให้ความ เขาเรียกว่าให้ความฉ่ำของเนื้อเนี่ยโดยการไปแช่ นะครับโดยการไปแช่ แล้วพระเนี่ยดูฉ่ำมีอายุแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ อันนี้ หลอกบางท่านได้นะครับหลอกบางท่านได้ <laughs> หลอกหลอกผมไม่ได้นะหลอกผมไม่ได้ครับดูปั๊บเนี่ยรู้ปุ๊บเลยนะครับ ผมส่องให้ดูนิดนึงนะ ผมส่องให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับผิดเนื้อนะผิดเนื้อนะครับองค์นี้นะครับ เหมือนทำคราบทำอะไรใส่นะครับแล้วก็ทำการแช่พระให้ดูฉ่ำๆ นี่นะครับ พระผิดเนื้อนะครับแบบนี้องค์ที่สองผ่านไปองค์ที่สาม หลายๆคนนะที่ไปเจอแบบนี้แล้วส่งมาให้ผมเยอะดูเยอะมากเลย คือเนื้อเนื้อเนี่ยคล้ายช่วงปีศูนย์สองนะครับ อ่าลองลองมองนะครับเนื้อคล้ายช่วงปีศูนย์สองนะครับ แต่ แบบนี้ยังไม่ได้เล่นหากันครับยังไม่ได้เล่นหากัน นะครับ เนื้อแบบนี้นะ อ่าเนื้อแบบนี้ยังไม่ได้เล่นหากันครับ อันนี้วางก่อนครับวางก่อน ดูผิวดูเนื้ออะไรเนี่ยคือยังไม่ลึกเลยนะครับยังยังไม่ลึกนะครับผ่านก่อนแล้วก็มาอีกอันนึงครับนี่ เป็นไงครับ อันนี้เกศทะลุซุ้มด้วย อ่ะมองทรงทรงพิมพ์คล้าย ฐานแซมไหมครับ มองทรงพิมพ์คล้ายฐานแซม แต่ดูเนื้อครับดูดูผิวดูเนื้อนี่คือขาวเลยนะ ไม่ใช่ปูนเพชรนะครับดูดีๆครับพระผิวพรรณแบบนี้เนื้อแค่นี้ ไม่ถึงยุคสมเด็จนะครับ เนื้อแค่นี้ไม่ถึงยุคสมเด็จนะดูดูดีนะครับพี่ เนี่ยเนื้อแค่นี้ไม่ไม่ถึงยุคสมเด็จนะ อ่าไม่ใช่สายวัดระฆังด้วยนะครับ โอเคนะเป็นออกที่อื่นแล้วกันผมผมบอกว่าเป็นพระทางอื่นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเนื้อหา ก็อยู่ในช่วงปีศูนย์สองครับ แต่ไม่ใช่แบบที่เล่นนะโอเคนะครับ อันนี้เนื้อหลอกนี่เนื้อเนื้อหลอกนะครับแบบนี้เนื้อหลอก มองออกไหมครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนิดนึงนะ อันนี้เนื้อหลอกนะครับ ถ้ามองถ้าดูเนื้อไม่ออก ส่องนี่หลงนะครับ แต่ว่าเนื้อไม่ใช่ครับเนื้อไม่ใช่มวลสารก็ไม่ใช่ด้วยนะครับ ดูดีนะครับ ให้ดูง่ายนะถ้าได้เห็นองค์จริงดูง่ายครับแต่ถ้า ผมส่องแบบนี้ให้ชมเนี่ย เฮ้ย <laughs> ไม่เก่านะโอเคนะครับ ไปต่อครับอันนี้ก็คล้ายๆกันครับคล้ายๆบางขุนพรหม นะครับคล้ายๆบางขุนพรหมครับ แต่ ไม่ใช่เนื้อที่เป็นพระเนื้อแท้แล้วก็ไม่ใช่เนื้อที่ถึงยุคครับ อลองดูนะครับ ผมส่องให้ดูเนี่ยซึ้งนะครับ ซึ้งไหมครับ คือถ้าดูเนื้อไม่เป็นแล้วส่องอย่างเดียวนี่เรียบร้อยนะครับหลงเขาเรียกว่าหลง หลงเนื้อหลงมวลสาร อ่าโอเคนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะครับ แล้วก็องค์นี้ครับ อ่าองค์นี้ก็ยังไม่ใช่นะครับองค์นี้แห้งๆนะครับองค์นี้แห้งๆอ่า นี่ไปไม่ได้นะครับลองส่องดูครับ นี่นะครับ ไม่ใช่เนื้อปูนเพชรนะครับไม่ใช่เนื้อปูนเพชรอย่างที่ อ่าผมเคยแจ้งไว้นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะครับ หลวงพ่อเงินสององค์นะครับ ผมไปยังไม่ได้นะ อ่าดูดีนะครับอันนี้ไปไม่ได้นะครับ อ่าองค์นี้ก็เช่นกันครับ อ่าองค์นี้ผมไปไม่ได้นะครับดูผิวเนื้อไม่ใช่นะครับดูผิวเนื้อไม่ใช่นะ โอเคครับ อ่าขอบคุณมากๆครับวันนี้เปิดของ เอฟ ซี กำแพงเพชรมาหาผมสองวันนะครับได้เปิดวันนี้นะครับ ไม่มีองค์ได้เช่าหาครับไม่มีองค์ได้เช่าหา ก็ ส่งรูปมานะเบื้องต้น เอฟ ซี ส่งรูปมา ถ้ามีพระอยู่แล้วนะครับ สามารถติดต่อขอที่อยู่ส่งพระมานะครับขอที่อยู่ส่งต่อให้พระมาส่วนใหญ่แล้วผมจะ ให้ ถ่ายรูปส่งมาก่อนนะครับคนที่ติดตามมาขอขอที่อยู่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมจะขอดูรูปพระที่จะส่งมาก่อน ถ่ายคร่าวๆเรียงกัน ห้าถึงสิบ องค์ ถึงจะมองไม่ออกแต่ คัดได้เบื้องต้นนะครับคัดได้เบื้องต้น อ่าหรือใกล้เคียงครับก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับใกล้เคียงค่อยว่ากันอีกทีนัดหมายชมพระได้ครับ แต่บางทีก็กลัวเสียเวลานะครับกลัวเสียเวลากลัวนำพระมาแล้ว แบบ <laughs> ดูง่ายเลยอย่างเงี้ยก็กลัวเสียเวลาครับเพราะว่า บางท่านมาขอชมพระตัวผมถ้า ไม่ได้เป็น <laughs> เอฟ ซี เก่าๆนี่ก็ไม่ได้ให้ดูนะครับแจ้ง เอฟ ซี ก่อนนะครับ เอฟ ซี เก่าโอเคครับ ติดตามใหม่ศึกษาไปเรื่อยครับศึกษาไปเรื่อยบางท่านศึกษามาแค่เดือนเดียว แล้ว บอกว่าดูพระเป็นเอาโอเคครับ เป็นก็ถือว่า มีพรสวรรค์นะครับมีพรสวรรค์ถ้าได้เห็นเนื้อโอ้โหผมนี่ใช้เวลา นานนะครับ ใช้เวลานานนะครับไม่ใช่แค่ ปีสองปีนะครับ พระสายโรงงานผมแยกจากพระสายโรงงานนะครับ ไม่ใช่ อ่าไปดู เช่าบูชาองค์จริงมาดูไม่ไม่ใช่ครับ โอเคครับขอบคุณมากๆครับ บางท่านเห็นนะครับบางท่านเห็นพระผม โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ